ครูมิสตี้ไม่น่าตายไปเลยแล้วฉันจะอยู่กับใครเนี่ย ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยครูมิสตี้ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาคุยกับฉันแล้วครูมิสตี้ งาอะไรเนี่ยเสบียงหมดแล้วเหรอเนี่ยเจ้าหมีเราจะทำยังไงดีเนี่ยฮะเงอเราต้องหาเสบียงเพิ่มนะ
แกก็ไปหามาใหม่สิเสบียงอ่ะเร็วไปหามาใหม่เดี๋ยวนี้เลย
นี่เมื่อวานฉันเพิ่งตกปลามานะตาแกบ้างสิฮะไปล่าหมูป่ามาบ้างดิเจ้าหมี
ให้ฉันไปล่าหมูป่าเลยนะฉันเป็นหมีนะแกแกเป็นมนุษย์แกก็ไปล่าหมูป่าอีกได้ค่ะว่าเป็นปีศาจลูกชิ้นไม่ใช่เหรอเอาหมูป่ามาตำเป็นลูกชิ้นหมูป่าซะ
นี่แกเป็นหมีแกไม่ชนะหมูป่าเหรอฮะเงอ
ฉันจะชนะแต่ฉันไม่อยากใช้พลังของฉันพลังของฉันแล้วทำลายล้างโลกมันแล้วบอกไว้ก่อนเลยถ้าเกิดฉันใช้พลังนิดเดียวนะรับรองเมืองนี้ได้พังแน่
โอ้โห เอาแล้วเบนดี้ไปไหนแล้วเนี่ยเบนดี้เงอ
เบนดี้ไปไหนเนี่ยให้เบนดี้ไปจัดการอีกนี่ถ้าเกิดให้เบนดี้ไปจัดการให้เบนดี้ไปหามาให้ใช่ไหมพวกเขาก็จะไม่ต้องทำงานกันไง
เป็นความคิดที่ไม่ดีเลยนะไปไปหาเบนดี้กันเจ้าหมีเบนดี้อยู่ไหนเนี่ย
งั้นแกก็ไปทำคนเดียวแล้วกันไปไปไปหาเบนดี้เลยไปไปไปทำกับเบนดี้สองคนเลยไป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 
เงอ เบนดี้ อ้าวเอาเบนดี้มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเอ๊ะ
อ้าว ไม่ได้ดีเบนดี้มาทำอะไรตรงนี้แล้วนี่หลุมศพใครเนี่ยฮะ
หลุมศพหมีเหรอเจ้าหมีฮะ
มันจะเป็นหลุมศพฉันได้ยังไงมันอาจจะเป็นหลุมศพต่อตอร์ปิโดก็ได้นะเนี่ยดูสิดิฟเงี้ย
โอ้โหเบนดี้เบนดี้สร้างให้เจ้าหมีใช่ไหมฮะเงอเป็นไงเห็นไหมเบนดี้พยักหน้าเห็นไหม
นี่แก แกต้องขุดหลุมด้วยนะเข้าใจป่ะถ้าเกิดจะสร้างให้ฉันนะขุดหลุมแล้วก็เอาเจ้าต่อตอร์ปิโดมานอนเข้าใจป่ะแล้วก็กบ
เออ เน่ ถ้าฉันตายเนี่ยฉันจะมาหลอกแกเป็นคนแรกเลยนะเงอ
อะไร ไม่กลัวหรอกถ้าเกิดแกตายนะฉันจะเอาผีของแกมาทำเป็นทาสฉันมาเป็นลูกสมุนมาเป็นคนรับใช้ฉัน
ลูกสมุนอะไรเนี่ยเบนดี้ขุดแล้วเนี่ยดูสิใครจะลงไปเนี่ย <laughs> โอ้
ขุดเร็วเบนดี้เร็วขุดเร็วฉันจะเอาต่อตอร์ปิโดมาทำเป็นลูกสมุน
เนี่ยเราว่าเลิกเล่นกันเถอะนะเสบียงเราหมดแล้วอ่ะไปหาปลากันดีกว่าปะนะ
เลิกเล่นทำไมฮะเนี่ยก็เขาเล่นทีนี้เดี๋ยวดูนะฉันขี้เกียจเนี่ยฉันขูดก่อนขูดป๊อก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 ขูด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 
อ๋ออ๋ออ๋อตตต สัตว์ประหลาดสัตว์
ขูดนี่อะไรอะ
จะมี สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
ฮะฮะ ฮะสัตว์ประหลาดมาแล้วไม่
สัตว์ประหลาดหลุมศพว้า
สัตว์ประหลาดบุกสัตว์ประหลาดหลุมศพมาไม่
ว้า
อ่าช่วยด้วย
วพวกเราหนีลงน้ำกันก่อนแล้ว
อ้า
ไป
ช่วยด้วยมา
จุ๋ม
บุ้ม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 
เฮ้ยเจิบเฮ้ย
ฮะ
เอ้ยมันไปหรือยังเนี่ยเอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันมันไปยังอ่ะฮะว่ายว่ายว่ายขี่ปีศาจลูกชิ้น
นี่ฉันไม่ใช่ผีปีศาจลูกชิ้นนะ
แล้วต่อตอร์ปิโดเป็นไรไหมขึ้นอืดแล้วนี่เนี่ยหัวขึ้นอืดหมดเลยเนี่ยดูสิ
เน่ แกเนี่ยกระโดดขึ้นมาสินี่กล้องมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ยฮะ
กระโดดขึ้นมาจึ้งจึ้งอ่ะเห็นยังเห็นยังไงกล้องกล้องเห็นยัง
ฉันว่านะ ต้องไปสร้างบ้านใหม่กันแล้วล่ะสร้างป้อมปราการน่ะจัดการกับหัวหลุมศพนั่นน่ะเจ้าหมีไม่ลงมาสู้กับเราหรอเนี่ยฮะ
ฮะ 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 ฉันไม่สู้กับแกหรอก
นี่ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันหลังคาบ้านเรานะเดี๋ยวมันถล่มลงมาทำไงเนี่ยอุตส่าห์สร้างขึ้นมา
มันคงไม่ทันหรอกลงมาหรอกฉันบอกไว้ก่อนเลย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 นี่
แล้วแกจะทำเสียงสะท้อนทอนทอนทำไมเล่าฮะ
เออฉันอยู่บนที่สูงยังไงล่ะ
โอ้ยเบนดี้ไม่ต้องสนใจมันหรอกแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเจ้าหลุมศพอ่ะมันประจำที่แล้วเราต้องจัดการกับมันพร้อมกันหรือยังทุกคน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 
พร้อมแล้ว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 จัดการมันเลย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 
อ่ามาเลยมาแล้วยิงมัน
อ่า ไปแล้วนี่ยิงมันตู
นี่แน่ยิงมันยิงมั้นนี่ยิงมัน
อ่า
นี่
sniper ตู
ยิง
้
เรียบร้อยเป็นแกล่าฮ่าฮ่า
ตู้เยี่ยมเลยอ่ามันงอกมาอีกแล้วมันกลายเป็นถั่วงอกแล้วอ่า
โอ้โอ้ โอ้มันมาอีกมันมาอีก มันมาอีก โอ้ยมันมาอีกโอ้ย
มันกลายเป็นถั่วงอกแล้ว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 มันกลายเป็นถั่วงอกแล้วมากำจัดมันย่า
ไม่ ป้อมปราการเรา ป้อมปราการเรา นี่ ป้อมปราการพังแล้วระเบิดไปแล้ว
ป้อมพังไปแล้วมา
นี่นี่เอาไปเอาไปทุกคนช่วยกันระเบิดเร็ว เบนดี้ช่วยกัน
นี่ไง
ฮึบมันเดินไปนู่นแล้วอ่ะ นี่พวกเรา
นี่ไงนี่ไง
เจ้าหมี
อะไร ฮะ
นี่
ทำไมใครรู้อะไร
ฉันว่านะอันหลุมศพนั่นมันแปลกๆอ่ะนั่นน่ะ เห็นมาตรงนู้นน่ะ
เห็นฉันว่ามันคงจะเสกสัตว์ประหลาดแน่เลยเจ้าขุมศพตรงนั้นน่ะมันคงเสกผีขึ้นมา
งั้นเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะสงสัยต้องสร้างป้อมปราการอีกอันหนึ่งแล้วป้องกันเอาไว้ก่อนมันจะเกิดมาเรื่อยๆนี่แล้วแกยิงอ่ะแล้วมันพังไหมหลุมศพอันนั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มันก็ไม่พังอ่ะแต่รู้สึกว่ามันเริ่มจะมาบุกมาหาเราเลยมั้งดูดิมันเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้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 เดินมาแล้วเหรอเฮ้ยยิงมันนี่เรียบร้อย
ไม่กำจัดมันนี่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 
เจ้าหมี one shot one kill เร็ว
นี่นี่ นี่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 ยิงมันยิงมันอ่าฉันว่าฉันจะเป็นผู้เสียสละให้ดูฉันจะไปเสียสละฉันต้องกำจัดจุดอ่อนตรงนี้ก่อนอ่า
one shot one kill เร็ว ว้าวเจ้าหมี
มา
ทำลายอะไรอ่ะ
ตู ทำลายตรงนี้
เฮ้ยเรียบร้อยท้องฟ้ากลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้ว
เรียบร้อย เย้ท้องฟ้ากลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วก็ระเบิดไปตู
แล้วพวกนี้เนี่ย นี่นี่
แล้วก็ต้องกำจัดมันตู
นี่ โอ้เจ้าหมี สุดยอดมากเลยรู้แล้ว จุดอ่อนของมันก็คือทำลายหลุมศพนั่นเอง ปะเบนนี่เราขึ้นไปดีกว่าปะเร็วเจ้าหมีรีบขึ้นไปสิ
นี่ ไม่ได้นี่มันบ้านฉันฉันบอกไว้ก่อนมันเป็นบ้านของฉันพวกแกต้องไปนอนข้างนอกนะ
ฮะ อะไรอ่ะ
ถึงถึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
พวกเราช่วยกันสร้างนะแล้วทำไมแกได้นอนคนเดียวเนี่ยฮะ
เอาฉันเป็นเจ้านายของพวกแกไงเข้าใจไหมส่วนแกเขาก็เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเพราะฉะนั้นแกต้องนอนข้างล่างฉันนอนข้างบนเข้าใจปะ
อะไรเนี่ยนี่เบนดี้ดูสิเจ้าหมีอ่ะมันทำอย่างนี้อ่ะฮะถึงว่าล่ะอ้วนมากเลยเนี่ยเห็นว่ากินจุมาก
ฉันกินจุแต่ฉันก็น่ารักไม่พร้อมกันหรอกเหมือนพวกแกหรอกบอกไว้ก่อนเลยนี่เรตติ้งฉันอาจดีกว่าพวกแกบอกไว้ก่อนเพราะว่าฉันรักแฟนคลับแฟนคลับทุกคนน่ารักทั้งนั้นบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะอ่ะ โอ้ โหเอาใจแฟนคลับอีกแล้ว
อ่ะฉันดึงแฟนคลับมาเป็นพวกด้วยบอกไว้ก่อนเลย
ดิ
นี่นี่นี่ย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 ี่
เบนดี้เราไปนอนที่อื่นก็ได้ไปสร้างบ้านใหม่กันเถอะปะเออ
ไป ไปนอนตรงนู้นเลยไปไปไปเลยไปเลยเชอะนี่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 จัดเตียงจัดเตียง เตียงดีๆนุ่มๆแถมเชื้อรา <laughs> นี่ไงจัดไปอะไรอะไรมันแดงๆอ่ะไอ้ไอ้ ไม่ไม่ของฉัน ช่วยด้วยไม่ ช่วยด้วยไม่
อ๋อเบนดี้เอาโซฟามาด้วยเหรอเนี่ยอ่ะงั้นวางมุมนู้นเลยเบนดี้เดี๋ยวฉันไปเอาเก้าอี้วางไว้ตรงนั้นละกันเออเอ๊ะ
อ่ะ อ่ะ เปิดประตูบ้านหน่อยเปิดประตูบ้านหน่อยอ่า
เดี๋ยวนะนี่มันเจ้าหมีนี่นานี่แกไม่นอนบ้านนู้นแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะพอดีฉันเนี่ยสงสารพวกแกฉันก็เลยเอาทีวีมาให้เปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อยสิ
นี่เมื่อกี้แกเพิ่งไล่พวกฉันเองไม่ใช่หรือไงอะฮะ
ก็ใช่ไงฉันก็สงสารพวกแกกลัวพวกแกไม่มีอะไรดูไงดูดิเฟอร์นิเจอร์ก็เก่าอะไรก็เก่าสู้บ้านฉันไม่ได้เนี่ยฉันก็เลยส่งเขาเอาทีวีมาให้เนี่ยเข้าใจปะ
นี่ฉันดูตาก็รู้แล้วว่าแกโกหกตาแป๋วอย่างนั้นน่ะฮะ
ฉันโกหกที่ไหนฉันไม่ได้โกหกแค่หน่อยบ้านฉันไม่ได้พังด้วยบอกไว้ก่อนเลยแต่ฉันก็ไม่ได้อยากไปอยู่บ้านแกด้วยบ้านฉันก็ไม่ได้พังไงเข้าใจปะแต่ฉันก็ไม่ได้อยากไปอยู่บ้านแกด้วยซ้ำเอาทีวีไปเปิดประตูมาเดี๋ยวนี้เร็วแล้วก็ให้ฉันเข้าไปซะ
อะอะ อะไรนะ นี่ แกนี่โกหกไม่เนียนเลยนะนี่ประตูไม่ได้ปิดเนี่ยเข้าอีกทางหนึ่งก็ได้นั่นน่ะเห็นไหมมันมีช่องอยู่อ่ะเออ
ทำไม ไหนอ๋อเหรอมันมีช่อง อะไรนะเบนดี้ประตูเสียเปิดไม่ได้ให้กระโดดเข้ามาเลยเหรอโอ้แล้วไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ้
อ๋อ
โอ้
ไหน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 อ่ะเข้ามาได้ค่ะแล้วทีวีไว้ตรงไหนอ่ะแล้วทีวีจะเอาทีวีไว้ตรงไหนฮะ
อะไรเนี่ย ไว้ข้างล่างนั่นแหละว้าว
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วทีวีทีวีไว้ข้างบนดีกว่าเชื่อฉันสิไว้ตรงนี้ดีกว่านี่นี่นี่ไว้ตรงนี้เลยนั่นแหละ
อ๋อบริเวณนั้นไม่มีฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้อาจจะเอ๊ะเดี๋ยวนะ นั่นมันเจ้าพวกหลุมศพนี่นา เอ๊ะ เดี๋ยว
ดูดีดูตลกจริงๆเลยดูดีดูตัวนี้มันตลกจริงๆเลย
เสียงอะไรอ่ะ
ตลกจริงๆเลยดูทีแวนดี้ดูมันตีกันจี
ดี เงียบๆกันหน่อยสิทำอะไรกันเนี่ย
ทำไมฮะมีปัญหาอะไรฮะ
นี่เสียงดังกันมากเลยดูโน่นสินั่นน่ะข้างนอกอ่ะ
ไหน ทำไมทำไมฉันไม่รู้มันตลกดีก็มันตลกทำไมฉันจะดูอ่ะ
ว่า ดันไง
ตลกจริงๆเลยตีมันีตีตีมันตีมัน
เจ้าหม หลุมศพมันมาแล้วข้าง หน้าบ้านเราจะ
Oh my god.
ไหนไหนหลุมศพมาอ่าแล้วทำไมหลุมศพมันมานี่แกไปล่อมันมาใช่ไหมฮะแกไม่
พังแล้วนะ ก็พวกแกเสียงดังไงอ่ะบ้านเรา
ไม่บ้านเราพังอีกแล้วเอ้
แต่แต่ ไม
ยยังผ่อนไม่หมดยังสร้างไม่แดดไรไม่นี่มันของฉันนะ
ไม่อ่ะ ดีว้าว
ไม่ ไม่ไม่เบนดี้เป็นพวกแกแหละแกไม่ยอมปิดทีวีอ่ะเป็นพวกแกคนเดียวเป็นพวกแกสองตัว
ไม่ ฉันอุตส่าห์สร้างบ้านโซฟาไว้นะเนี่ยดี
อ่าอ่านี่อย่าลงไปเดี๋ยวนี้ไม่
บ้านของฉันนะบ้านของฉัน
บ้านพังไปหมดแล้วมา
โอ้ย จัดการมันเร็วเจ้าหมีช็อตมันเร็วช็อตมัน
นี่ไงช้อนแกงมันเร็วนี่ไงนี่ไงช้อนแกงมันเลยตัวนี้ช้อนแกงมันตีมัน
เรียบร้อยตีมัน ตีมันตีมัน เฮ้ย
ยี
โอเค นี่
อะไร
เจ้าเด็กดื้อสองตัวเนี่ย
นี่ตรงไหนฉันกำจัดมันนะเป็นเพราะฉันต่างหากไม่ใช่เพราะแกเลยแกเป็นคนล่อมันมานี่แกเสียงดังอยู่คนเดียวเลยฉันอุตส่าห์ดูเงียบๆของฉันแล้วนะ
นี่ ไม่เชื่อให้คนดูโหวตเลยนะว่าแบบว่าเจ้าหมีนี่เสียงดังกว่าเพื่อนเลยเสียงจันไปขึ้นไปข้างบนเลยนะ
อ่ะได้ให้คนดูโหวตเลยแกแกทำโพลเลยแกทำโพลกดตัวไอ้ข้างบนเลยให้คนดูโหวตเลยว่าระหว่างต่อไปตอปิโดกับเจ้าหมีใครน่ารักกว่ากัน
วาย
เป็นดีด้วยเอาดิมา
ดูแล้วกันว่าคะแนนใครอ่ะเยอะกว่ากันนะ
เออดูแล้วกันฉันบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าเกิดฉันแพ้นะฉันจะไม่ออกรายการ
นี่
เออ
ดันยา ขี้โกงอ่ะ
ขู่ด้วยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โหอ้อนคนดูอ่ะเออ
มันมีรักคนดูทุกคน เอ้ยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ไม่กระท่อมไม่เอาไม่เอาไม่เอากระท่อมเล็กๆอย่างนี้ไม่
นี่เจ้าหมีแกจะเสียงดังทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาหรอกเนี่ยฮะ
ก็ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เข้าใจเปล่าไม่
ก็แกนั่นแหละทำบ้านพังเนี่ยฮะ
ไม่กระท่อมเล็กจะตายจะนอนยังไงเนี่ย เป็นเพราะแกแหละเพราะแกคนเดียวแล้วก็เพราะแกด้วยเป็นเพราะแกทั้งหมดเลยไม่
เดี๋ยวสิเงียบๆสิดูข้างนอกสินั่นไง
ไม่
ตัวนั้นมาอยู่ตรงนั้นฝั่งนู้น
ไหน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 
แกดูข้างนอกสิเนี่ยเราต้องค่อยๆย่องนะชึบ
ไหน
ชึบย่องมาย่องมาอ๋อเจ้าหมีนี่มันอะไรอ่ะฮะ
ค่อยๆย่อง ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรดิดูหน้าตาหน้าท่าทางไม่น่าเป็นโครงกระดูกมั้งเนี่ย skeleton หรือเปล่าฮะ
หรือว่ามันเป็นพวกเดียวกับไอ้พวกนั้นน่ะหลุมศพพวกนั้นแน่เลยเออ
อะแต่ฉันว่าไม่น่าจะใช่นะมันน่าจะเป็นพวกเรามากกว่าสงสัยเราต้องทำพิธีปลุกมันเข้าใจปะ
จะจะปลุกยังไงเล่าฉันไม่มีคาถาอะไรเลยนะเออ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าจะปลุกยังไงนี่เดี๋ยวฉันจะเดินข้ามมันข้ามศพมันเหมือนแมวเก้าเก้าชีวิตอะที่เดินข้ามศพอะ
แต่แกเป็นหมีนะแกไม่ใช่แมแมวนะ
แมวดำถ้าเกิดมันเดินข้ามศพนี่เนี่ย นี่แกถ้าแมวมันเดินข้ามศพอะผีก็จะตื่นเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอะฉันเป็นหมีหมีเดินข้ามศพผีก็น่าจะตื่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นฉันจะเดินข้ามศพมันนี่แน่ข้ามศพหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เหยียบหัวมันนี่ไงนี่ไงเหยียบมันเลยว้ายมันตื่นแล้วนี่ไงฉันปลุกผีได้แล้วเป็นไงอะฉันเป็น necromancer necromancer ปลุกผีแกแกคือลูกน้องฉันเข้าใจไหมแกเป็นอะไรฮะเป็นซามูไรซามูไรที่ไหนแต่งตัวแบบนี้ฮะฉันถามหน่อยซามูไรก็ต้องแต่งตัวแบบญี่ปุ่นดิอะไรนะจะเป็นอะไรจะเป็นไวกิ้งหรือจะเป็นซามูไรฮะนี่แกแกเป็นโครงกระดูกกระจอกกระจอกก่อนแล้วกันโครงกระดูกอาหารหมาเข้าใจไหมนี่แกฉันให้ภารกิจแกเจ้ากระดูกอาหารหมานี่
ไม่เห็นตื่นเลย อ๋อ จะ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 อย่าทำร้ายเรานะ จะจะอย่าทำร้ายเรานะ
กต้องไปทำลายไอ้เจ้าตัวนั้นซะกำจัดมันให้หมดเข้าใจไหมเจ้ากระดูกอาหารหมาถ้าแกทำไม่ได้อะนะแกได้เป็นโครงกระดูกของไอ้เจ้าโบนี่
นี่เจ้าโบ้คืออะไรอ่ะ
โบก็คือหมาไงที่สมัยนี้เขาเรียกกันว่าไอ้โบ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 เข้าใจไหม
แน่
อะอะไร
แกก็เป็นหมีนะเออ
ไปเลยไปไปกำจัดมันเลยถ้าแกกำจัดมันไม่ได้นะแกเป็นอาหารของโบแน่เร็วๆไปกำจัดมัน้
ลุยเลย skeleton ว้าว โอ้สุดยอดโอ
ไป
วิโอ้ slow motion slow motion โอ
ว้ายโอ้โห slow motion กัน
้ โบไปแล้วโอ
slow motion โอ้โหสุดยอดไปเลย
้ ซามูไรโหดมากดูซามูไรยื
ว้าวซามูไรโหดโอ้โห
ดมือไปนู่นแล้ว
ว้าวโอ้โหสุดยอดไปเลยซามู
โอ้ยสุดเท่อีกตัวหนึ่งยืดตืบ
ว้า ว
เออ
สุดยอดไปเลยซามูไรซามูไรโหดมาก
เดี๋ยว เออ เออ
เอ๊ะ
บะบะบ้าน
บ้านของฉัน
บะบะ
แล้วก็เบนดี้
เบ็ดเบ็ดดีบะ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 
เบนดี้
เจะ
ไม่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 นะเบนดี้ตายแล้วดูสิ
เจ้าหมีมาดีหน่อยสิ
เอ๊
เอา
ไม่บ้านหลังสุดท้ายของเราไม่
บาย
ไม่บ้านหลังสุดท้ายของเราไปหมดแล้
เออเด้หยุดเล่นได้ไหม
วไม่
slow motion เดียมันค้าง
หยุดแล้ว ใช่เกมมันค้างเข้าใจไหมไม่งั้นฉันตีแกออกจากเซิร์ฟแน่
<laughs>